ไอ้สุดยอดเลยอ่ะ
แป๊บเดียวโอเค มันยังอยู่แล้ว ไม่ไปไหนแล้ว
สร้าง สร้างไปสร้างมา
อู้
ผ่านเลย <laughs> กดไปกดมาเหมือนที่ครูดาวบอกผ่านเลยผ่านอีกรายแล้ว
โอ้ โอ้ได้ที่ ต้องมาที่ได้ที่พลังนะเนี่ยว่าเอามารับพลังนะเนี่ย
ได้พลัง ได้พลังจากหลวงปู่ได้พลังจากหลวงปู่
โอ้ตกใจหมดเลย
เฮ้ยเมื่อวานก็ทีหนึ่งแล้วกรี๊ดเลยอ่ะแบบ
เด็กลงเออ
ถ่ายหน้าเธอตอนนี้แบบสุดยอดดีกว่า
ดีใจ
นี่เพื่อนรักเพื่อนรักครูดาเอง
และในที่สุดก็สำเร็จ โอ้นอนเครียดอยู่ตั้งหลายวัน
เฮ้ย นี่เขาเรียกว่าพลังบวกพลังบวกทำอะไรก็สำเร็จ
โอ้ แสดงว่าลี่นั่งทำคนเดียวมันไม่ผ่านลี่ต้องมารับพลังที่นี่ช่วย
เดี๋ยวจะทำกระเป๋าไว้ป้าวาดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดาวน์โหลด Pi Browser ไว้แล้ว ทีนี้บางท่านบอกว่า ทำไมถ้าเกิดว่าเอา Pi Browser มาจากตรงเนี้ยมาเอ้ยมันเก่าเครื่องเก่าไหม ไม่อะค่ะ มันก็เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นหน้าจอเล็กๆ นะต้องอนุญาตโน่นนี่ก่อน ค่ะมันก็จะขึ้นอารมณ์ประมาณนี้ นะคะเราก็ต้องมากดตรงนี้เนาะ ทีนี้ครูดาจะทำจากนี้เลยโอเคนะคะก็ จะกด wallet นะคะดูว่าวันนี้ทำได้ไหม นะคะ ก็ ถ้า เราก็จะกดที่สร้างกระเป๋าใหม่นะคะ ก็จริงๆปกติจะทำแค่นี้ค่ะ แต่ช่วงนี้ระระบบมันไม่ไม่เสถียรยังไงไม่ทราบอะค่ะ แต่ แต่พี่ใช้หน้าไหมปกติตอนที่เข้าวันนั้นเครื่องพี่อะเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลยทุกคนทุกคนตกใจหมดเลย
ของแล้ว กำลังลุ้นเรา
อย่าอย่าอย่า
มันจะหายไปไงเราจะแตะจอเห็นไหมน่ะ
สร้างให้ได้เฉยเลยอะ ทีนี้นะคะเมื่อเมื่อเข้ามาถึงตรงนี้กระเป๋าเงินนี้เป็นที่อยู่นะคะอันนี้คือเป็นสาธารณะได้เพราะเวลาเราพี่จะให้กูดาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ส่งลิงก์เนี้ยไปแต่กูดาคัดลอกไว้พี่แล้วแต่ว่าแล้วทีนี้เราก็ดำเนินการต่อเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าเนี่ยค่ะพี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วทีนี้เมื่อพี่เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเพราะพี่ใช้ลายนิ้วมือพี่สามารถมาเอารหัสเนี่ยค่ะที่ลืมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะไปแสดงได้เลย นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทุกคนตกใจกับเสียงเฮของครูดา น้องแจนนี่เพิ่งกลับมาจากพี่วาสนาเพิ่งทำให้แกเพิ่งถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเอาวิดีโอตัวนี้ลงให้คือจะไล่ฟังตอนแรกที่กดอะค่ะของพี่แกนะคะกดทำ Pi Wallet อะไรแบบดาวน์โหลด Pi Browser ทำ Pi Wallet เอ้ยไม่ผ่านขึ้นเหมือนทุกคนเลยเหมือนของหนูวันนั้นนะ นะคะแล้วทีนี้ครูดาก็บอก กดใหม่ ก็นึกถึงหลวงปู่นิดนึงนะคะแล้วก็กดใหม่ ผ่าน เห็นไหมพอครูดาหนูหนูฟังครูวิดีโอครูดาใช่ไหม
ใช่
ที่ครูดาบอกว่า <laughs> เฮ้ยเอ่ออะไรนะกดบ่อยๆที่เด็กไอ้เจ้าเจ้าหนุ่มสุดหล่ออ่ะอันเดรน่ะ
ใช่
มันก็ครูดาก็ให้ทำอย่างเงี้ยถ้าใจเราสงบนะเดี๋ยวเชื่อมบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ เห็นไหมของแจนก็ได้อ่ะหลังจากวิดีโอครูดาออกไป
ครูดาจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
อันนี้เครื่องของหนู อันนี้หนูแอบทำให้แฟนเหมือนที่ครูดา
อืม
หนูเอาเทคนิคของคุณครูดามาใช้ แล้วหนูก็ดันไปทำกระเป๋าให้แฟน แล้วหนูยังไม่ได้ทำของหนูเพราะว่าหนูทำแล้วไม่ขึ้นวันนี้รอบที่สามที่สี่แล้ว เมื่อกี้เข้าไปดูวิดีโอ แต่แล้วก็เลยเข้ามาใหม่ เอาได้เฉยเลย
แล้วนี่เป็นกระเป๋าของแฟนหรือของหนู
ของแฟน
<laughs> เยี่ยมมากอ่ะ
แล้วทำของแฟนเสร็จแล้วหนูจะไปลองทำของหนู
อ่าทีนี้ตามนี้นะคะงั้นวางวางวางเครื่องนั้นแล้วก็
ค่ะ
copy copy รหัสนั้นนะมันคือสำคัญที่สุด copy
ค่ะ ค่ะก๊อปไปแล้ว
อ่าแล้วเอาไปส่งไว้ใน Messenger ของเราก็ได้
ค่ะ
อ่า copy ก่อน
อ่าก๊อปปี้แล้ว
เออหนู copy แล้วเนาะแล้วก็เอาไป
แล้วก็มันเขียนว่าคัดลอกใช่ไหมคะ คัดลอกไว้แล้วเขียนว่าคัดลอก
เอออย่าให้เห็นรหัสอย่าให้เห็นรหัส
เอาไม่เป็นไรค่ะ คุณหนูไว้ใจคุณค่ะ
เอาไม่ครูดาถ่ายวิดีโออยู่ อ่ะแต่ว่ามันไม่เห็นแสงสว่างเข้ามา
ค่ะ อ๋อโอเค
แล้วก็
โอเค โอเค
แล้วก็คัดลอกเสร็จวิธีที่ดีที่สุดอะค่ะให้ส่งไปใน Messenger ของเราก่อน
ค่ะ
เพื่อแล้วทีนี้เดี๋ยวก็เอาไปเก็บข้อมูล
ค่ะ
นะคะแต่เหมือนครูดาครูดาไม่เก็บไว้ในใน
ค่ะ
Messenger หรอกว่าครูดาจะมีตัวเชื่อมที่จะเก็บกับไว้ในมือถือของเรา
อืม
นะคะหนูก็เอาไปใส่ไว้เลยไปทำเลยเพราะเดี๋ยวมันต้องมีกระเป๋ามันตัวนี้เป็นตัวที่ไม่เป็นสาธารณะที่ครูดาออกให้ฟังเมื่อวันวันก่อนที่เราประชุมกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ่าฮะ
แคปหน้าจอไว้ก่อนแต่ว่าคัดลอกแล้วไปวางไว้
ค่ะแคปไปแล้ว
คือมันห้ามไม่ให้ใครดูอะค่ะเพราะว่ามันเป็นรหัสที่สำคัญแต่ว่าไอ้กระเป๋าที่อยู่กองกระเป๋าไอ้นั่นเป็นสาธารณะได้สมมติว่าครูดาจะต้องจ่ายตังค์ให้แจนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ อ่าฮะ
คุณเจนก็ส่งรหัสที่เป็นที่อยู่กระเป๋ามาครูดาก็จ่ายให้เจนเหมือนที่ครูดาสอนวันนั้นนะคะทีนี้โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนูก็เข้าไปใน
ค่ะ อ๋อส่งรหัสนี้ไป ค่ะ
wallet เลยอีกอันหนึ่งอะค่ะก็ยืนยัน
อ๋อ อันนี้ออกมาจากหน้านี้เหรอคะ
เออหนูใช้ลายนิ้วมือได้เครื่องเนี้ย
หรือ
แต่ว่า
อ่าแล้วมันก็บอกว่าและทางแสดงทางทางเลือก แสดงทางเลือก
อ่าอย่าไม่ต้องหันมาบ่อยเดี๋ยวเกิดมันแสงไม่สว่างเดี๋ยวต้องตัดอีกก็บอกห้ามไม่ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทีนี้เครื่องนี้เป็นของสามีเอ้ยรหัสคือคือนิ้วมือเครื่องนี้เป็นของหนูอยู่ใช่ไหม
โอเค อ่าฮะ มันเป็นเครื่องเก่าที่เขาทิ้งแล้ว แล้วหนูเอามาลูกทิ้งแล้ว แล้วหนูเลยเอามาลองทำเล่น
แต่ว่ารายละเอียดของเขาอยู่ในนั้นหมดแล้วใช่ไหม
โหลด ค่ะอ่า
อ่าโอเคงั้นหนูก็ ใช้ใช้นิ้วมือของหนูเข้าไปได้ทุกตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าพอว่ามันเปลี่ยนเครื่องใหม่มันก็ใช้เครื่องใหม่อะค่ะแต่เพราะฉะนั้นวลีเนี่ยคือสิ่งที่หายไม่ได้อะเอากดเข้าไปเลยค่ะมันจะดีกว่า
เออค่อยว่า ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ กด กดเข้าตรงที่ที่เขียนว่าลายนิ้วใช้ลายนิ้วมือหรือว่ากดไปที่ไหน
อ่ากดเลยจ้ะดูว่ามันตั้งไหมแต่หนูมีรหัสอยู่แล้วตรงนั้นมันมันอนุมัติไหม
ค่ะ
ไอ้นี่นี่นี่ลูกศิษย์กูดาเจ้าเล่ห์เห็นไหมเราไม่ไปเอาหลายบัญชีเนาะแต่เราเราทำให้สามีเราเพราะสามีเราไม่ยอมเชื่อเนาะ
ไม่เชื่อก็เลยแอบทำใช้เขาเขียนว่า authenticate to to unlock your wallet สแกนลายนิ้วมือของคุณแล้วก็มีคำว่า cancel
เออก็ สแกนลายนิ้วมือของเราสิเครื่องเราหรือเปล่าล่ะ
เออไม่ อ่าเกิดข้อผิดพลาดขณะเปิดใช้งานยืนยันความถูกต้องของไบโอเมตริกโปรดใช้รหัสกุญแจกระเป๋านั้น
เอองั้นก็อันก็ไม่ต้องค่ะงั้นก็ใช้รหัสอย่างเดียว
cancel ไปเลย
ใช้แต่แต่รหัสกดด้วยรหัสก็พอแล้วจ้าให้กระเป๋าผ่านก่อนเข้าไปข้างในก่อน
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ไปหน้าไหนไปดิคุณแล้วไปไหนต่อคะบาดนี้แล้วจะไป
กดตรงสีฟ้ายืนยันสีไอสีม่วงสีขายืนยันเลยค่ะ
เขาก็บอกว่าให้ใช้ลายนิ้วมือ
ก็ไม่เลือกแบบทางเลือกอื่นนะคะมันมีทางเลือกอื่น
อ๋อแสดงทางเลือกอื่นเนาะ
เออมันจะยากอะไรอะคะ
โอเค
ก็ต้องมีทางเลือกอื่นอะ
โอเค แสดงทางเลือกอื่น
อืมใช้รหัสไง
คัดลอกอืม คัดลอกแล้ว
อืม
อ๋อแล้วก็เขาบอกว่าฉันได้บันทึกรหัสผ่านแล้ว
อืม
ฉันคัดลอกฉันฉันยืนยันว่าฉันได้เก็บรหัสกุญแจไว้อย่างปลอดภัยฉันได้บันทึกรหัสผ่านแล้วน่าจะไปคืน
อืม ของเธอไม่ปลอดภัยอ่ะเพราะเธอเอามาให้สาธารณะดูหมดแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย
ปลดล็อกด้วย วางรหัสกระเป๋าของคุณเพื่อปลดล็อกกระเป๋าใส่เลยใช่ไหมคะบาทนี้
ค่ะก็ก็เพจลงไปตรงนั้นนะคะ
อ่าแล้วก็นี่คือที่อยู่
ที่อยู่กระเป๋าไม่ต้องก็ไม่ต้องคัดลอกก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไปเอาในกระเป๋าได้เลยกดผ่านไปเลยค่ะ
เงินของคุณ ค่ะ ค่ะแล้วก็
มันจะมีที่อยู่กระเป๋า
ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
นี่คือตัวตนภายนอกของคุณตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไม่สามารถค้นหาอ่าดำเนินดำเนินต่อใช่ไหมคะคุณครู
ค่ะ ค่ะแล้วก็กดดำเนินการต่อทีนี้นะคะไอ้ตรงที่อยู่กระเป๋าอ่ะเราเวลาเราจะให้ใครจ่ายตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราเนาะเราก็สมมติว่าเราเก็บไว้ในโน้ตอะค่ะเครื่องอะโน้ตอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็
อืม
เอาแบบเข้าไปเอาง่ายรหัสก็เหมือนกัน แต่ว่าอย่างครูดาครูดาเข้าไปใน wallet เลยขี้เกียจมาจำหลายอย่างอะ
อืม
เข้าไปใน wallet แล้วก็ไปเอาในนั้นเลย
หนูว่าเอารหัสเลยดีกว่าที่เราคัดลอกไว้
อะค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะนั่นแหละ
ค่ะยืนยัน
อืมก็ยืนยัน
ค่ะ
นะคะ
อ๋อหนูกดตรงเป๊ะตลอดค่ะ ทีนี้มันจะขึ้นมาเครือข่ายทดสอบ
อืม
อ่าให้เราลองโอนเหรียญ
อ๋อไม่ต้องเอาหนูจะลองโอน
ไม่ต้องก็ได้เนาะ
เออเดี๋ยวไว้ค่อยโอนเพราะว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วหรอกเขาเขาให้ร้อยหนึ่ง
อืม อันนี้ก็ออกไปเลยใช่ไหมคะคุณครู
ที่ที่ครูดาทำให้วันนั้นไงหนูจะโอนมาก็ได้หนูคอปหนูจำได้ไหมคอปปี้แล้วส่งมาแล้วครูดาก็เติมหรือว่าครูดาส่งไปหนูเติมเหรียญให้ครูคือมันเป็นเหรียญทดลองอะค่ะไม่ใช่เหรียญจริง
ค่ะ อ๋อ อืมสร้างกระเป๋าเสร็จสิ้น
แล้วเอางี้สีเขียวถึงถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วคะ
สีเขียวเหรอคะ
หนึ่งสองสามสี่เสร็จหรือยัง
คุณครูคะยัง ค่ะหนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่สามที่บอกว่ายืนยันกระเป๋าอะค่ะ ยืนยันตรงไหน
ก็กดส่งค่ะ นั่นแหละจึงถาม
กดส่งเลย
ค่ะ
กดเริ่มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อาหารแล้ว
อ้อนวลี
นั่นแหละวลียี่สิบสี่คำนั่นแหละวางลงไปเลย
ค่ะโอเค
แล้วชื่อนามสกุลของแกเบอร์โทรอะไรถูกหมดนะเบอร์โทรยืนยันไม่ได้เพราะพอกดเบอร์โทรแล้วไปไปไปขึ้นของเขา <laughs> คุณได้คุณได้ยังทำไม่ได้ เฮ้ยรอให้ได้ตังค์ก่อนนะค่อยว่ากัน เออ ไม่ต้องเรากดไปเหอะ
ยืนยันกระเป๋าก็คือเอารหัสตัวนี้มาใส่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รหัสนี้เลยแหละ วางเพจลงไปเลยเมื่อกี้อยู่ในเมาส์เราอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ กดตรงสีม่วงอะค่ะ เรียบร้อยละ
วางแล้วยืนยันกระเป๋าของคุณ
อ่า ไปดูซิ manage checklist เรียบร้อยไหมสีเขียวหมดไหม ลำดับที่เจ็ดเรียบร้อย อ๋อลำดับที่หกสิเพราะว่าแกเหลือ
เดี๋ยวนะคะกระเป๋า
เค วาย ซี เค วาย ซี นั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ให้แบบ เจอให้ผ่าน Open Mainnet ก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเจน
อืม
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ชัวร์ว่าได้ตังค์เนี่ยพวกนี้เขาไม่เชื่อง่ายๆหรอก ทั้งของสามีหนู <laughs> สามีครูดานั่นแหละ โอเคนะคะแล้วก็พอพอเราวางตรงนั้นเสร็จก็จบแล้วล่ะค่ะ
อืม
เราก็ไปกดสีม่วงต่อ
ค่ะ